มาตรา 27 ตรี เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ประกาศกำหนดการท้องถิ่น และวันเริ่มต้นของการสำรวจ ตามมาตรา 58 วรรค 2 ผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดิน ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายนี้ใช้บังคับ ไม่มีหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์ และไม่ได้แจ้งการครอบครองตามมาตรา 5 หรือผู้ซึ่งรอคำสั่งผ่อนผัน จากผู้ว่าราชการจังหวัด ตามมาตรา 27 ทวิ แต่ได้ครอบครองและทำประโยชน์ ในที่ดินติดต่อกัน จนถึงวันทำการ ที่สำรวจรังวัด หรือพิสูจน์สอบสวน และประสงค์ที่จะต้องการที่ดินนั้น ให้แจ้งการครอบครองที่ดิน ต่อเจ้าพนักงานที่ดิน ณ ที่ดินที่ตั้งอยู่ ภายในเวลา 30 วัน นับแต่วันที่ติดประกาศ ถ้าไม่ได้แจ้งการครอบครอง ภายในเวลาดังกล่าว แต่ได้นำมา หรือส่งตัวแทนพนักงาน ที่ทำการสำรวจรังวัด ตามวันและเวลาที่พนักงานเจ้าหน้าที่ประกาศกำหนด ให้ถือว่ายังประสงค์จะได้สิทธิในที่ดินนั้น วรรค 2 เพื่อประโยชน์แห่งมาตรานี้ ผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดิน ตามวรรคหนึ่ง ให้หมายความรวมถึง ผู้ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดิน ต่อเนื่องมาจากบุคคลดังกล่าวด้วย มาตรา 30 เมื่อได้จัดให้บุคคล เมื่อครอบครองที่ดินใดๆแล้ว ให้พนักงาน ออกใบจอง เพื่อเป็นหลักฐานก่อน และเมื่อปรากฏแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ว่า บุคคลที่ได้จัดให้การเข้าครอบครอง และปฏิบัติตามระเบียบ ข้อบังคับ ข้อกำหนด และเงื่อนไขที่คณะกรรมการกำหนดครบถ้วนแล้ว ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ออกหนังสือ แสดงสิทธิในที่ดินให้โดยเร็ว ต่อไปมาตรา 31 โฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ ที่ได้ออกสืบเนื่องมาจากใบจอง ตามมาตรา 30 และมาตรา 33 ห้ามมิให้ผู้ใด มาซึ่งสิทธิในที่ดินดังกล่าว โอนหรือโอนที่ดินนั้นให้แก่ผู้อื่น ในกรณีดังต่อไปนี้ อนุ 1 ถ้าเป็นกรณีที่ออกใบจอง หรือหลังวันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2515 ห้ามโอนภายในกำหนด 10 ปี นับแต่วันที่ได้รับโฉนด หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ อนุ 2 ถ้าเป็นกรณีที่ได้รับใบจอง ก่อนวันที่ 14 ธันวาคม พ.ศ. 2515 เฉพาะที่รัฐให้การช่วยเหลือ ในด้านสาธารณูปโภค เนื่องจากการจัดสรรที่ดิน ห้ามโอนภายในกำหนดระยะเวลา 5 ปีนับแต่วันที่ได้รับโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ วรรค 2 ความตามวรรค 1 ไม่ให้ใช้บังคับ แก่กรณีที่ที่ดินนั้น ตกทอดทางมรดก หรือโอนให้แก่ทบวงการเมือง องค์การของรัฐบาล องค์การของรัฐบาลตามกฎหมาย ว่าด้วยการจัดตั้งองค์การของรัฐบาล รัฐวิสาหกิจที่จัดตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติ หรือโอนให้แก่สหกรณ์เพื่อชำระหนี้ โดยได้รับการอนุมัติจากรัฐมนตรี อนุ 3 ภายในกำหนดเวลาโอนตามวรรค 1 ที่ดินนั้นไม่อยู่ในเครือข่ายบังคับคดี ต่อไปมาตรา 33 ในเขตท้องที่ใดที่คณะกรรมการ ยังไม่ได้ประกาศเขตสำรวจที่ดิน ตามความในหมวดนี้ก็ดี หรือในกรณีที่ หรือในกรณีที่สภาพของที่ดิน เป็นแปลงเล็กแปลงน้อย ราษฎรจะขออนุญาต จับจองที่ดินได้โดยปฏิบัติตามระเบียบ ข้อบังคับ ข้อกำหนด และเงื่อนไขที่คณะกรรมการกำหนด และเมื่อพนักงานอนุญาตแล้วให้ออกใบจองต่อไป